ชุมชนนี้แลกคู่กระดุยกันชั่วคราว และที่นี่คือลาดัก มันอยู่ทางตอนเหนือของอินเดียนะครับ ที่จะมีภูเขาเยอะๆสวยๆนั่นแหละครับ ใครเคยดูสารคดี แต่ที่เด็ดกว่าภูเขาสวยก็คือเทศกาลแลกคู่เนี่ยแหละครับ โดยที่จะมีคู่ที่แต่งงานแล้วนะครับ สามารถแลกคู่กันได้ แลกคู่กันไม่ได้แบบว่าแลกกันนั่งคุยนั่งอะไรนะ ไปกระดุยกันเลยเออแลกคู่ไปกระดุยกัน <laughs> ประมาณนั้นนะนะ ในช่วงเทศกาลนี้เนี่ยเขาก็จะมีการร้องรำทำเพลงนะครับ แล้วก็จะไปดื่มไป drink กัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มการเปลี่ยนคู่กันนะครับ <laughs> อารมณ์เหมือนรำวงอะเออแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเออประมาณนั้นแหละมันประมาณนั้นแหละครับนึกภาพประมาณนั้นอะแต่มันไม่ได้รำไงมันเป็นการกระดุยกันเออใครถูกใจใครก็จับมือแล้วก็ไปกันได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าเพิ่งเพลินไปนะครับ เพราะว่าเขามีข้อตกลงกันอยู่ด้วย ก็ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับ การที่จะทำแบบนี้ได้มันจะมีเพียงแค่ปีละหนึ่งหน เพื่อป้องกันการ เอ็น ที อาร์ อันนี้ผมเติมเข้าไปเล่นๆนะเนาะก็ชอบมีชู้กันนักใช่ไหมงั้นกูให้มึงวันหนึ่งของปีหนึ่งแล้วกัน เออ ประมาณนี้ <laughs> บางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเทศกาลนี้เนี่ยมันช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวได้ดี แล้วก็กระชับความสัมพันธ์เป็นระดับหมู่บ้านได้เลยนะครับ ก็แปลกดีนะครับ เป็นเทศกาลแปลกๆ คนก็แปลกๆนะครับทำอะไรกันแปลกๆ <laughs> แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมเคาะหน้าจอให้ผมสองทีแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนที่อยากไปที่นี่ด้วยนะ